ประกอบแล้วก็จะวางเกือบทั้งหมด
บ่ จะทำสิ อันนี้เป็นเตียงเบบีนะครับ เตียงเด็กทารกที่เราสั่งมา เตียงไม้ที่เราสั่งมาจากใน Lazada เป็นเตียงไม้ครับ ทีนี้ ไอ้คนสั่งประมาณ 3,000 กว่าชิ้นน่ะ ร้านเนี่ย ก็เลยสั่งนำเลย บัดนี้บ่มีผู้ใดถ่ายคลิปประกอบสักคน นี่มันเฮาหาบ่เห็นบุ ก็เลยถ่ายคลิปประกอบเลยว่า ผู้ใดอยากได้ก็ให้ตัดสินใจเบิ่งก่อนว่าสิซื้อดีบ่ พอซื้อแล้วมา เจ้าต้องมาประกอบเองเด้ มันคืออยู่ร้านเนี่ย ซื้ออยู่ร้านนี่ เขาประกอบเสร็จให้เรียบร้อย พร้อมขึ้นรถใช่ไหม อันนี้ประกอบเอง อันนี้แกะเพื่อให้ร้านเขาดูว่าเราได้สินค้าครบไม่ครบนะฮะ ใช่
โอ้ ไม้งามแท้
พูดน่ะ ไม้งามแท้พะนะว่า ผู้เฒ่าว่า อ่ะ เอาเตียงออก มีเหล็กอยู่นะเนี่ย นี่เป็นไม้แบบนี้ ไม้สวยไหม ไม้สวยไหม
มีเบาะด้วยเหรอ
มีเบาะด้วย
นี่เหรอเนาะ
ว้าย เตียงไม้ สุกี้หลบแล้วสุกี้นะ อ่ะ คุณตาถือไว้ คุณปู่ถือไว้
เอากล่องนะ
อันนี้น่าจะเป็นที่รองนอน อันนี้น่าจะเป็นเบาะ
ที่รองที่นอน
อันนี้น่าจะเป็นกั้น เอาถือไว้ คุณตาถือไว้ คนเดียวไม่ได้แล้วเนี่ย คนเดียว คนเดียวนี่จบเลย เออ สลายยางหลายแนว <laughs> อันนี้พับได้ด้วยเหรอ มีตัวยางบ่ พับจังไหนละบาดเนี่ย เออ
โอ้
ทำยังไงอะ
ขาเนี่ย ขาอยู่
ฮะ
รู้ขาบ่
คือนี่แหละขา เบิ่ง อันนี้ของเทิง นี่มันสิพับบางที่ เข้าใจปะ มันพับบางที่ได้ อันนี้เปิดได้ เห็นปะ
เปิดแต่มันออก
เออ งานเข่าแล้ว
เอาอันนี้ต้องลงทุนกัน
บ่
เอาบ่แม่
หลักการวิศวะของเราหายหมดเลย ถือไว้ เราต้องมาดูว่ามันมี เอา มันมีคู่มือไหม เอา
มี
<laughs> มีคู่มืออยู่ เห็นป่ะ ถือไว้ คุณปู่ ถือไว้ คุณปู่ หัว หาง หัวกับหางจะลักษณะเหมือนกัน อันนี้หัวหาง เอา หัวกับหาง เอาวางไว้ก่อนได้ปะ ปวดหัว อันนี้ข้างๆ อันนี้ข้างๆ อันนี้เบาะ โอเค
เดี๋ยวมันรอบมือ
แล้วบ่เนาะ เหมือนอันนี้เบาะรองนอน อันนี้เบาะนะ นี่ใส่มา
แม่นบ่ อันนี้มันเป็นแผ่นปูซื่อๆ มันต้องมีเบาะใส่อีก
โอ้ แผ่นปู
เบาะข้างหลัง แม่น
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่โยกข้างนี้ดู เออ
เออ นี่
มันต้องมีสกรูน็อตใส่ด้วย
นี่สกรู
หยุดคลิป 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 เศร้าเศร้า เบิดมื้อ บอกเลยเบิดมื้อ
ก็อย่างหัว
อันนี้รีวิวอุปกรณ์เลยนะคะ
รีวิวอุปกรณ์ก่อนนะ หลายโพด ประกอบไปคลิปนะ